สวัสดีค่ะเบียร์เองนะคะ <laughs> อยากแอ๊บแป๊บกับเขาบ้างใส่หมวก <laughs> วันนี้เบียร์มีสาระนะคะนิดนึงมาให้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเออไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะนั่นก็คือหัวข้อไม่รักเขาจะปฏิเสธยังไงนะคะเคยเป็นไหมแบบว่าคุณเนี่ยถูกตามตื้อโดยคนที่คุณไม่ได้รักเลยนะคะแล้วคุณก็อยากตัดรอนให้มันแบบสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลยนะคะวันนี้เบียร์มีคำแนะนำมาให้สาวๆแล้วก็หนุ่มๆนะคะเริ่มแรกเลยนะคะคุณต้องถามใจตัวเองก่อนว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับคนที่มาตามตื้อคุณคุณรู้สึกภูมิใจอยู่ลึกๆหรือเปล่าที่มีคนมาคอยตามตื้อคุณทุกวันเพราะว่ามีหลายๆคนอีกมากมายที่มาพูดคุยกับคุณแล้วคุณไม่สนใจเลยนะคะลองถามใจตัวเองต่อไปว่าถ้าเขาหรือเธอไม่มาตามตื้อคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงในวันนั้นนะคะถ้าคำตอบในใจของคุณคือใช่นะคะถ้าเขาไม่มาเหมือนชีวิตแบบว่า มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งแสดงว่าคุณก็มีใจให้เขาแล้วค่ะคุณอย่าปฏิเสธเขาเลยนะคะแต่คำตอบในใจคือคำว่าไม่เนี่ยให้คุณเนี่ยเริ่มปฏิเสธบอกเขาไปเลยนะคะโดยมีหลักการตรงนี้นะคะหลักการแรกก็คือ เอ่อว่าด้วยพวกแบบว่าท่าทีท่าทางอะไรอย่างนี้คุณต้องแสดงให้เขาเห็นเลยว่าคุณเนี่ยรู้สึกกับเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่คนรักนะคะ ให้เขารู้ชัดๆไปเลยว่าเขาไม่มีทางที่จะแบบว่ามีความคืบหน้ามากกว่าความเป็นเพื่อนนะคะหลักการที่สองนะคะคุณต้องใช้คำพูดแล้วก็วาจาเนี่ยเพราะบางครั้งท่าทีแสดงออก ไปแล้วเขาคนนั้นนะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะมึนไงคะประมาณนั้นนะคะคุณก็ต้องพูดกับเขาอย่างตรงไปตรงมาให้คุณมองแล้วก็สบตาเขานะคะแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่มีความรู้สึกดีกับเราแต่เรารู้สึกกับเธอเหมือนพี่เหมือนน้องมากกว่าและความรู้สึกนี้ มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้โหเจ็บไหมอะถ้ามีคนพูดกับคุณแบบนี้เจ็บนะ แต่ถ้าเขาถามว่ามีใครอยู่ในใจหรือเปล่าคุณต้องยืนยันความรู้สึกเดิมว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะมีใครอยู่หรือเปล่าแต่ความรู้สึกเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องของเรากับเธอเนี่ย มันยังคงเป็นเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นตลอดไป นะ ถ้าถูกปฏิเสธแบบนี้ เขินนะ เบียร์คิดว่านะการพูดเนี่ยการสบตาเวลาพูดกับคนที่เราไม่ได้รักเนี่ยมันทำให้เอ่อการพูดเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะแล้วเขากับเธอคนนั้นก็จะแบบว่าเขาจะรู้ไงว่ามันออกมาจากใจนะไม่ใช่เป็นการเล่นตัวหรือเป็นการลองใจอะไรประมาณนี้นะแต่เบียร์ก็ มีอีกสิบเอ็ดวิธีนะคะที่อยากจะให้คุณเนี่ยปฏิเสธคนให้เป็นหลายคนเนี่ยคงเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าถูกชักชวนให้ไปไหนมาไหนหรือทำอะไรโดยที่ใจเราอ่ะไม่อยากทำแต่ก็ยากที่จะปฏิเสธได้ทำให้เกิดความลำบากใจแล้วก็ยุ่งยากใจและทำให้ไม่มีความสุขกับสิ่งนั้นๆวันนี้นะคะเบียร์ก็จะขอนำเสนอตัวช่วยที่จะทำให้คุณบอกปฏิเสธได้อย่างเหมาะสมลองมาดูนะคะว่าจะมีวิธีใดที่จะทำให้คุณกล้าแล้วก็รู้จักพูดปฏิเสธได้บ้างนะคะวิธีแรกนะคะเคารพ ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เชื่อแน่นอนว่าการที่คุณเนี่ยจะปฏิเสธอะไรก็แล้วแต่นะคะเท่ากับว่าสิ่งนั้นๆเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวไม่อยากจะวุ่นวายด้วยดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกเช่นนั้นก็ควรจะเคารพความรู้สึกของตัวเองนะคะหากคุณตอบรับกับสิ่งนั้นๆไปแล้วจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยหมดหมดสนุกแล้วก็ไม่มีความสุขที่จะทำสิ่งนั้นๆเลยนะข้อแรกไปแล้วข้อที่สองนะคะคิดถึงสิ่งที่จะตามมาด้วยให้คุณเนี่ยคิดอย่างรอบคอบนะคะคิดอย่างละเอียดในสิ่งที่คุณจะทำให้ลองคิดทบทวนดูนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยตอบตกลงไปแล้วสิ่งที่คุณจะประสบพบเจอนั้นมีอะไรบ้างขณะเดียวกันหากคุณปฏิเสธก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าลองคิดแล้วก็เปรียบเทียบกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะสองวิธีไปแล้ววิธีที่สามนะคะมั่นใจว่าปฏิเสธแล้วจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะคะเพราะว่าในการที่คุณปฏิเสธกับสิ่งใดสิ่งใดๆไปแล้วเนี่ยคุณควรที่จะตระหนักถึงผู้ที่เอ่อผู้ชวนแล้วก็ผู้ให้ด้วยว่าถ้าหากหากคุณเนี่ยปฏิเสธไปแล้วเนี่ยจะส่งผลอะไรกับเขาหรือเปล่าอย่างน้อยๆก็เป็นการรักษาน้ำใจของเขาคนนั้นเอาไว้นะคะสามข้อไปแล้วนะคะข้อที่สี่นะคะหาวิธีปฏิเสธให้เหมาะสมนะเมื่อคุณถูกทักชวนไปไหนไปทำอะไรก็อาจจะแบบว่าเจอวิธีแบบชักชวนในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเอ่อชวนต่อหน้าชวนทางโทรศัพท์นะคะชวนทางเอ่อ ไลน์ WhatsApp หรือ บี บี อะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีเราแบบว่ามันมีมากขึ้นนะคะดังนั้นเวลาที่คุณเนี่ยจะตอบกลับไปเนี่ยคุณควรเลือกตอบให้เหมาะสมแล้วก็ให้เขาคนนั้นเนี่ยได้รับรู้ได้ดีที่สุดนะคะอืม